วันนี้เรามาไหนกันนะคะ
Domaine Serene.
ค่ะเรามาทำwine testing กันนะคะที่นี่ โพลี <laughs> นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้าง นี่จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ แต่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปแค่ครั้งแรก
มีโอกาสพาเซเลบมา wine tasting
ข้างหลัง ค่ะได้ มีโอกาสพาเซเลบมานะคะ วันนี้ผู้ร่วมทีมของเราทั้งหมดนี่ค่ะ
เซเลบค่ะเซเลบ
เซเลบค่ะเซเลบ
เล็บเลยเล็บ
ช่างภาพชื่อดังนะคะ
ตอนนี้จะดังใน Oregon แล้ว
จะดังใน Oregon แล้วนะคะ
เพราะอะไรคะ
ใคร ว้า เข้าไปดูข้างในกันจ้ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ แต่ก็เขาก็จะพาเรามานั่งโซน outdoor แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้เราก็มากัน8คน แต่เขาก็จะแยกไป2โต๊ะให้แบบนี้นะคะ ตาม นโยบาย
Can we get over there?
social
Can we move this one?
distancing อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเซต welcome นะคะ อันนี้เขาเริ่มต้นจากอะไรอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็น rosé นะคะ
Rosé ค่ะ
จะไม่อยู่ใน list ตรงนี้
เหมือนเป็น welcome ป่ะคะ
แต่ว่ามันจะเหมือนเป็น greeting
อือหือ
drink มาถึงก็เป็น welcome drink ใช่ถูกต้อง
ต้องนะคะ
ใช้ได้นะ rosé เขาอร่อย
โอเค
อืม อร่อย
rosé ที่นี่อร่อยนะคะ
เหมาะกับอากาศแบบนี้เลยค่ะ สปริงนี่ต้องแบบว่านั่งอยู่ข้างนอก
เรา
ชิลๆแล้วก็
เราก็อันนี้นะคะจะเป็นlist ทั้งหมดที่เราจะ test กันวันนี้นะ เป็นบรรยากาศรอบๆของที่ Domaine Serene Winery นี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะปลูกเองของเขานะ แล้วก็สะอาดสะอ้าน คือที่เนี่ยจะต้องจองก่อนมานะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ private นิดนึง แบบนี้ แล้วเขาค่อนข้างจะทำตามนโยบายของรัฐเหมือนกันของรัฐ Oregon นะคะ ก็คือจริงๆเรามากัน8คน แต่เขาให้ห้ามนั่งด้วยกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ต้องเป็นกลุ่มไม่เกิน4คนนะคะ
About a mile south of here. It faces due south. So it is always in the sun during the growing season. Is the Evanstad.
นี่ก็เป็นกับแกล้มนะคะ เป็นเครื่องเคียงละ แล้วก็อันนี้สำหรับที่เนี่ยเรา recommend มากสำหรับหอยนางรมสดๆแบบนี้นะคะ มันจะเป็นตัวเล็กๆใช่ค่ะ
หอยสดๆมาแล้วจ้า
มันก็จะเล็กกระทัดรัดนะคะ กินโชว์หน่อยจ้า วิธีทานนะคะ ก็แบบนี้ นี่แล้วก็ใส่
ทำได้สองแบบคือจะเป็น vinaigrette หรือไม่ก็มะนาว
แบบแรก
โอ้แบบนี้นะคะ ก็ทานเข้าไป
ไม่ออกอ่ะ ติดมาก
อ้าว
อืมค่ะ
เอาย้ายมันเข้ามาใกล้ๆนะ
แบบที่สองนะคะ ก็เอาตัวเป็นแบบนี้ แล้วก็บีบมะนาวลงไป
โอ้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 
Hello, everybody.
ไหน
Okay, here we go.
อื ว้าว ระหว่างนี้เราก็จะแบบมีอันนี้มาอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แบบที่สองก็ทานแบบนี้ แล้วก็ดูดเข้าไปแบบนี้ ทานเสร็จเราก็คว่ำฝาไว้บนจานนะคะ เป็นไงบ้างคะชอบแบบไหน
จะได้รู้ว่าไม่มีอร่อยอ่ะ
ชอบแบบไหน
อร่อยเหมือนกันแต่ผมชอบเลมอน
ชอบ อ๋อ มันสะใจกว่าใช่ไหม
ให้มันเปรี้ยว
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ไกลอ่ะมันไกล
ลุกมา
อันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกแฮมพวกอะไรเงี้ย
จะได้แบบเปื้อนที่โต๊ะตัวเอง
ก็อร่อยดี
เป็นอันนี้เป็น charcuterie plate นะคะ อันนี้เป็น cheese plate
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการแกว่งไวน์ที่ถูกต้องนะคะ แล้วแกว่งเพื่ออะไรนะคะ
เพื่อที่ว่าจะมันเขาเรียกว่าเป็นการ airy wine เพื่อให้ไวน์ได้รับอากาศมากขึ้นแล้ว รสชาติมันจะเปิด เสร็จแล้ว พอแกว่งแบบนี้ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราเช็คได้ก็คือว่า เราจะเห็น
เนี่ยค่ะ
คุณภาพของแอลกอฮอล์ดูว่า เลเวลมันอะมีเยอะมีมากน้อยแค่ไหนเห็นไหม
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่า leg คือขาของไวน์ เป็นการโชว์ว่า ไวน์ตัวเนี้ยมีคุณภาพของแอลกอฮอล์แล้วก็ความ concentrate ของแอลกอฮอล์อะมีเท่าไหร่ อันนี้เห็นไม่ค่อยมากคิดว่าน่าจะมีอยู่ที่ประมาณปกติโดยไวน์โดยส่วนใหญ่แล้วไวน์จะมีอยู่ที่ประมาณ 13%
อ๋อ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
เนี่ยลงมาคะลงมาละ
ลงมาแล้วค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขไหม
เห็นค่ะ เห็น ว้าว
นี่คือเลข คือแอลกอฮอล์ตัวนี้คือแอลกอฮอล์
ค่ะ
ที่อยู่ในไวน์
โอเค
อือฮึ